สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับ กับเซียนตัวใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เป็นพระสมเด็จมานะครับ พระสมเด็จนี่เป็นอะไรที่ดูยังไงก็สวยนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ พวกโซนเนื้อ พวกพระกรุ พระเก่าอะไรพวกนี้นะครับ นะฮะ ความชอบแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ บางอย่างมันก็เป็นเหมือนกับว่า เนื้อโซนแกร่งหนึบนุ่มนะครับ อย่างองค์นี้จะออกโซนแกร่งๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ตีลงโทนทางพวกบางขุนพรหมนะครับ อย่างนี้ก็ตีลงทางโซนทางบางขุนพรหม พวก อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์เส้นด้าย พิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ น่าจะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เนื้อแกะปูนดีนะ องค์นี้เนื้อแกะปูนดีนะครับ เนื้อแกะปูนดี พระสวยนะครับ พระสมเด็จก็เป็นเหมือนกับอะไรที่เขาเรียกว่าไง สุดยอดของพระเครื่องแล้วครับ นะครับ ยิ่งพระบางอย่างเนาะนะครับ ถ้าอยู่ในจีวร อยู่ในการเลี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นตัวช่วยตัวเสริมนี่พระยิ่งดูเด่นดูสวยไปกันใหญ่นะ นะครับ แล้วแต่นะ แล้วแต่เจ้าของนะครับ แล้วแต่เจ้าของนะครับ แต่ก็หลักๆเราก็ดูที่พระนั่นแหละ หลักๆเราก็ดูที่พระนั่นแหละนะครับ พวกจีวรพวกนั้นก็เป็นตัวช่วยเสริมไปนะครับ พุทธคุณสมเด็จก็ครอบจักรวาลนะครับ ดีทุกทางเด่นทุกด้านนะครับ เมตตามหานิยมโชคลาภเงินทอง แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีได้หมดนะครับ ค้าขายนะครับ ความร่ำรวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เป็นพระสมเด็จมาให้ชม ผมชอบนะ ผมชอบ ถ้าผมมีพระสมเด็จพอดูแล้วสวยดี ผมก็เอามาถ่ายให้ชมนะครับ สำหรับพระสมเด็จเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่ดูแล้วสนุกดีอะเนาะนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับการติดตามรับชมรับฟัง คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ